ตอนนี้นะฮะ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับพวกเรานะครับ
นี่เกิดอะไรขึ้นกับ
โอ้โห แต่งตัวนี่เขา
สามสลึงของเรา
เอาเอาอันนี้เขาเลยวะไอ้
เขา
เอาไป โอ้โหผู้สาวมานะไปเงา
ผู้ชายยืนขี่อ๋อแล้วเดี๋ยวเราตามไปดู
ไปใส่อะนะ <laughs> มาพี่ เขาไปถือของน้ำเด้อโอ้ยเงินหลายอะไรเนี่ย
นมที่เอื้อยหาเนี่ย
โอ้เหรอ
เนี่ยเนี่ยนมเนี้ย พี่นกเอาอะไร
อืมเอาเอาแกจะเอา
เอาเลยเอาข้าวอย่าง
แกจะกินนม แต่กินนมเปรี้ยว
อันนี้อร่อยเนี่ย
เบเกนนี่ไม่ชอบเลยหวานพอดีกิน
เอาเหรอ
ไปเดี๋ยวสั่งข้าวดิเพื่อเอาอะไรอ่ะพี่นกได้อะไรครับเอาเนี่ยกูเอากินน้ำมันหมดเอ้ยกินนมปังตอนนี้เรามาเจอ เจอใครครับเนี่ย
สวัสดีครับพวกผมครับเบบอยนะครับจากช่อง้
โอ
ครับผม
เปิดตัวก่อน
เอาแล้วครับ ผมเจอคนเขาเป็นครับ
อ้าวนะ
เขาเป็นซาวนะครับ สวัสดีครับบาเวีย
สวัสดีครับ โอ้ยมาละ
ต้องต้องมาทางนี้นะฮะ ผมผมผมไม่ได้ใส่แมสนะ
ซื้อหยังน่ะ
ครับผม อยู่นี่ก่อน
นอนไหนอ่ะ นอนนี่
อ่านอนที่กกอกครับ
เอ้านอนกอกๆมา
ใช่มาใกล้ๆก็ได้ครับ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวจ่ายค่าจ่ายตังค์ก่อน
อ่าโอเคครับ ผมผมไม่เข้าไปครับผม
ยังกันเนาะทีนี้เนาะ
อ่ะ
เอาเอาเอา
เอาละฮะ
กินเขากินเขา
เมื่อกี้ผมก็เจอในงานไม่ทันได้เข้าไปหานะ เห็นบ่าวเบียร์เป็นซาวด้วยนะครับ
เออคนเยอะ เป็นข่าวช่วยเขา
เป็นเบื้องหลังนะครับ สุดยอดครับคุณเห็นความสามารถนะฮะ
ช่วยเขา เพราะว่า อืมแต่ก่อนก็ออกงานก็จัดเต็มกว่านี้อยู่ ไม่ได้ไม่ได้เตรียมเครื่องมือมา
ไม่คือบ่าวบ่าวเบียร์จัดซาวได้ถูกจังหวะครับ
เหรอ
ซาวช่วงมุกช่วงอะไรมันมันโยนได้หมดไง
อ๋อ
อย่างกับมืออาชีพนะฮะ
อ๋อเอาก็ทำอันนี้มาเนาะ
ครับผมอ่ะบ่าวนกมาด้วยนะฮะ
เอาโอ้โอ้มาใครเนี่ย
เอาแล้วเอาแล้วนะฮะ
เอาเอา
วันนี้ผมมาไม่ทันนะ ผมมาห้าโมง
เอา
อ้าวได้ยินเสียงเบ่าวเบียร์เป็นดีเจอยู่ แล้วอยู่ๆ
เอาไม่ได้เป็นดีเจ
ได้ยังไง
ดีเจเขาเป็น sound engineer ครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ คุมเบื้องหลังให้อย่างเดียว
ผมเบื้องหลังครับ นี่คือเบื้องหลังนะฮะ
อ๋อเหรอ
ใช่
ที่หลายคนไม่รู้ครับในงานนะแต่ผมเห็นครับ
ไม่รู้ เหรอ
ผมผมจะตาดีครับ
ตาเดียง เห็นอะไรที่คนไม่ค่อยเห็น
ใช่ครับผม
กินข้าวไหม
อะไรที่คนไม่ค่อยเห็น
อืมกินข้าว
ใช่แล้ว
อ้าวแล้วแล้วอะไรเห็น
ฮะ
อะไรเห็น
อะไรเห็น
เอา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 
อะไรที่คนไม่ค่อยเห็น
อ่า
เอาไอ้ยังวะนอนเนี่ย
หมายหมายความว่า
เห็นอะไร
แสดงว่าเขาไม่ใช่คนใช่ไหมหรือยังไง
อ่าใช่ครับใช่ครับ
อะอะอะ
งงบ่าวเบียร์งง
ตามผมก็ได้เนี่ยสมองยังเบลออยู่เนี่ย
สมองยังเบลอนะฮะไม่คิดว่าจะมาแวะเซเว่นเหมือนกันนี่มานะครับ
โอ้ยสิกินได้เลยเนี่ย
ครับผม
กินนี่เนาะ
ครับผม เอาเลยครับ
ตอนแรกก็แต่งตัวใส่วิกอยู่ทีนี้มัน
อ๋อ
หมดหมัดอะนะ
มันมือหมัด
ครับผม
มันหมดหมัดก็คือมันหมดหมัดคืออะไรหมดหมดหมัดก็คือ
อ่า หวานหวานนะหวานนะ
หมดโอ้ยใส่วิกเป็นกระเทยอะพี่
เอานะสักครั้งหนึ่งในชีวิตเชื่อผมนี่
โอ้โห
อืมถ้าผมจัดเต็มยิ่งกว่านี้อีกนะฮะ
ไปกินข้าวกันครับทุกคน โอ้ยกดเงินมา
โอ้พี่ออนนี่นะครับนะทำไม
โอ้ ย
นะเห็นเห็นใส่วิกแต่เมื่อวานนะฮะลงเฟซกันโอ้โหนะฮะ
เอาเอาเอา
แก๊งเพื่อนสาวนะฮะ
เอาเอา
ป้าฉันกลัวตกลงมัน
เอาเอา
อ่ะนี่นะครับ
ให้ได้ใช่ไหม
เอาพุ่นน่ะ
ฮะ
ถึงคุ้มไม่คุ้มก็ได้แต่ขอได้ผู้ชาย
อ่ะ
ฮะให้ผู้ชายเลยฮะ
ไม่ต้องการรางวัล
โอ้จัดเลยฮะลากเข้าห้องเลยฮะ
เออ จัดเลยแมงกะบี้
ได้เลย
ไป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 
จัดเลยจัดเลย
รอมานานแล้วครับเอาข้างหลังว่า
ไปเดี๋ยวมันข่าว
อ่ะเดี๋ยวไม่ข่าวนะ
ข่าวเดี๋ยวมันข่าวไม่ดี
อีกแล้ว
ไม่ดีข่าว
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาแตงกวาแทนดีกว่า
ไม่แมงกะบี้อุตส่าห์จะเสียสละ
ฮะ ฮะเสียหลายอีกแล้ว
อืม
อย่าเลย
เอาเอา
อย่า
พี่ไปจัดให้เขาหน่อย
อะไรเนี่ยฮะ
ไอ้นกไอ้นกกินข้าวไอ้นกอ่ะ
อะไรนะฟ้าผ่าเลยพี่
ฟ้าผ่า
ผ่าฟ้าผ่า
ฟ้าผ่าเดี๋ยวติดเดี๋ยวเหลืองค้าง
กินข้าวทุกคนหนึ่ง
ฮะเหลืองค้างนะฮะเอาแล้ว
ค้างสมหา
เอาแล้วครับสว่างนะครับ
กินแล้วเนี่ยเบียร์
อืม
โอ้ย
โดดเด่นมันไม่แปลกใจนะนะครับ ผมดูในงานเนี่ยโอ้โหใครเนี่ยหัวแดงเนี่ยใครฮะ
พี่ร้อนแรกจังมาเลย
อะไรนะใครนะพี่ยอนแรก
นะครับ พี่วีออนนะครับ
พี่บอกพี่ยอน
ใช่ไหมใช่ไหมได้หรือเปล่าพี่
เออ เออ
เอาหรือเปล่าพี่ใช่ไหมใช่ไหม
เออ พี่พี่บ่าวนกทำแบบนี้ไหม ไม่เนาะเอาแบบปฏิเสธนะอ่า
พี่ร้อนจ๋าหล่อนหล่อนหล่อนมีครั้งที่เธอ
นะครับผม อ่า
โดนข้างสุดท้ายเมื่อไหร่
อะอะไรนะโดนเลยนะครับ โดนอะไรนะฮะ
โดนข้างสุดท้าย
โดนครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่นะครับ
ต้องพักไปก็
หาแล้วก่อน
ปีแล้วนะผมไม่อยาก
อือหือ
อะไรไม่ได้ไม่มาเลย
ปีแล้ว
นะฮะ
ของ
อะไรนะของขาดของขาดนะฮะ
เอา
ขาดของขาดเอาแล้ว
อ้าวเป็นปีแล้วก็มันยังไม่เจอต้องใช้
ไม่แปลกใจเลยทำไมเป็นคอขาดเพราะหล่อนไปสั่งนมเปรี้ยว
สั่งนมเปรี้ยวใช่
ขาดของเยอะยังไงพี่
ไปสั่งนมเปรี้ยว
สั่งนมหวาน
ขาดขาดขาดอะไรนะขาดของหวานเหรอเอาเอา
ผู้ชายชอบของ
เอา
นี่ฝากใช่ไหม
หวานหรือเปล่า
โอ้มีฝากนะ
ใช่
มีฝากนะครับ
ดันดันขึ้นดันดัน
เฮ้ยหลบก่อนเจ้าหน้าที่มา
อ๋อนี่คือเจ้าที่เหรอครับเนี่ย
เดี๋ยวก็จับ เดี๋ยวก็จับ เจ้าที่มาแล้วสวยเลย
เอาละครับ ผมได้ยินเสียงพี่นัทนะครับ
โอ้ย
ไม่ได้ทักในงานเลยนะครับ
จะได้กันหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้ไปขึ้นรถไปไหนเลยนะครับ
พอแล้ว
มาไม่ทันนะพี่
สีแดง
ฮะ
สีแดงสองไลน์เลย
เดี๋ยวผมไปกินก๋วยเตี๋ยวนะต้องลบทานทานได้นะ
สองไลน์เลยไลน์
นี่ก็สีแดงออกไป
มีใส่ซองนะฮะเอาเอ็มเดอร์จัดการนะ
อ๋ออยู่นั่นน่ะนะ ตีบนดิ
งดเอา
บนปล่อยกระติบ
เอามาไม่ทันแต่ใส่ซองทานได้นะเอาโอเคนะครับ
ถ่ายคลิปเอา โอ้ยไม่
จัดไปนะเอ็มเดอร์นะฮะเอาอร่อยไหมอร่อยครับ
ไปกินก๋วยเตี๋ยวหมดเลยนะ
ได้ครับได้ครับ ผมจำรสชาติได้ครับ ของพี่พีชนี่สุดยอดครับนะ
อืม
โอ้กินข้าวสุดท้ายเมื่อไหร่เนี่ย
ไปพรุ่งนี้บ่
อ่า เปิดเปิดกี่โมง
เปิดสิบโมง
อ่าสายๆหน่อยใช่ไหม
เปิดสิบโมงปิดสิบโมงห้านาที
นะสิบโมงห้าเปิดทำไมครับเนี่ย เปิดทำไมพี่บางนก
เอาเรื่องเอาใจ
มันจะปิดแล้ว
เออเออ อ่าเฮ้
เออ เปิดสิบโมงปิดสิบโมงห้าทีโหโหดร้ายสี่โมงเย็นใช่ไหมครับ
เปิดสี่โมงเย็นก็
อ่ะ
ปิดสี่โมงเย็นห้านาทีเหมือนเดิม
อ่ะโอเคครับถ้างั้นผมว่า
พอกัน
เก็บร้านนะครับ
อ่า
ไปเปิดบนหลังฮะ
เออครับ
ไปไป
เอานะครับ เอาพี่บ่าวนกไม่ทำไมไม่กินอะไรครับทำไมไม่กินอะไร
เพราะว่า ใช่ที่แบบคนอยู่
อ๋อ
นี่
อ๋อผมผมรู้แล้ว
นี่ นี่
อ๋อแกแกมีของตุนอยู่นะฮะ อ่ะโอเคเข้าใจนะฮะอืมเพจ MV ของเรานะกี่กี่ MV แล้วนะฮะ
ไปไงบ้าง
ครับผม
กลับบ้านไปไงบ้างครับ
ก็
แม่แม่
เออ
ผ่อนคลายดีครับผ่อนคลายดีครับ
สบายดีไหม
ครับผม
แม่แม่สบายดีไหม
ใช่
สบายดีสบายดีนะครับ
พอเลยฮะ
ครับเดี๋ยวไปอีกรอบหนึ่งนะครับ
พ่อเด้
ฮะ
มันต้องถามว่าพ่อเด้
พ่อพ่อผมใช่ไหมพ่อพ่อผมเสียไปนานแล้วนะครับ
ใช่ อืม
เหลือแม่คนเดียวครับ
แล้วแม่อยู่กับใครอ่ะ
ก็อยู่กับพี่สาวนะครับ
อ่ะ
อ๋อ
ครับผม
พูดคำว่า ไอ้แม่สบายดีเป็นภาษาพม่านะ
ผมไม่เป็นครับ
เอ้า
หมองงูบอกเขาที่ชื่อหมองงูอะมาจากไหน
ครับผม นี่ครับ ต้นกำเนิด
นี่ ไอ้นี่
นี่มองกู เฮ้ยมันไปกินข้าวตั้งแต่เมื่อไหร่มันบอกมันไม่กินข้าว
เอา
โอ้โห มันนี่ไวยังเลย
อ่ะสรุปสรุปหมดไปแล้วนะฮะ เอา
โอ้โห
อ่ะเรียบร้อย
เดี๋ยวไปนะครับกินก๋วยเตี๋ยวนะ
โอเค
วันนี้มาไม่ทันนะ
เดี๋ยวโอ้โหมัวแต่ไปฮันนีมัวแต่ไปฮันนีมูน
ห้าโมงครับ ไม่ใช่ฮันนีมูนเอ่อมาไม่ทันจริงๆ
กลับบ้าน กลับบ้าน
ครับผม อ่ะเอา
เอาไอออดเด้
ถูกใจพี่นกเขาละนะฮะ
พี่ออดล่ะ
อาหลอนไปไหนอาหลอน
เอาสรุปยังไงครับ รอใครเนี่ย
เบียร์
ออด
อ๋อวีออส
เบียร์เบียร์
อิ่มแล้วนะพี่นกกินพี่นกพี่นก
อยู่ไหนไม่รู้นะฮะนะครับพี่วีออสอยู่ไหนครับเอาพี่
ลองท้อง
เห็นพี่วีออสไหมเห็นพี่วีออส
ลุงไงบ่
แจ็คแล้วเนี่ยอ้าวมีแจ็คแล้วอย่างเงี้ย
เอา แล้วกลับพร้อมกันกลับพร้อมกันบ่
อ่าผมกับกับเอ็มเดอร์กับพี่วิรวันครับสามคนครับ
โดนโดนลากโดนลาก
กลับกกอกนะ
ครับผม
โอเคละทานรายการกลับด้วยกันกัน
ครับครับ
เอาย้อนไปด้วยนะ
อืม
นี่นะ
พี่ออสโดนไปแล้วเมื่อกี้นี่โดนลากไปแล้ว
เดี๋ยวเรารอนะครับเอ็มเดอร์นะครับเดี๋ยวมานะครับผม
โอเคทุกคน นะฮะ ก็ เอาเนี่ยมาแล้วเนี่ย
ฮะ
อ๋อไปแล้วว่ะไอเสียงมาเลย
ฮะ
ไปเลย
ไปเลย
โอเคทุกคน
หายไปแป๊บเดียวทำไมหน้าซีดจัง
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยครับ สวัสดีครับ